ฟังนะครับสามก๊กตอนนี้ดุเดือดมากสุมาเจียวเตรียมบุกจกกก ไฮไลท์ตอนนี้บอกว่าท่านเกียงอุยหลบไปทำไร่อยู่หลงเสบ้านเมืองกับตัวท่านก็จะรอดพ้นจากเมืองวิชามานเพื่อพิทักษ์ชาติขอท่านโปรดรักษาตัวให้พ้นภัย และในตอนเดียวกันนี้ครับ จงโฮยพบขงเบ้งที่เตงกุนสันเฮ้ย ก็ขงเบ้ง เสียชีวิตไปแล้วนี่ทำไมจงโฮยพบขงเบ้งที่เตงกุนสันเจอผีหรือยังไง ไฮไลท์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าเล่าเซียนกับราชวงศ์ฮั่นนั้นถึงแม้วาระดับสูญแล้วใครก็มิอาจฝืนลิขิตฟ้าได้แต่ปวงอาณาประชาราษฎร์เป็นผู้สมควรได้รับความกรุณาปราณีขอท่านจงงดเว้นการฆ่ากระทำทารุณแก่ประชาชนเลย โอ้ ฉะนั้นต้องรีบฟังกันครับ สามก๊กฉบับนักบริหาร ศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์ บทที่ 126 สุมาเจียวเตรียมบุกจกกก เกียงอุยรอเฝ้าพระเจ้าเล่าเซียนอยู่กว่า10 วัน ทั้งที่มีพระบรมราชโองการเรียกตัวกลับจากกลางสมรภูมิถึง3 ฉบับ บ่ายวันหนึ่งทราบว่าพระเจ้าเล่าเซียนเสด็จลง พระราชอุทยานกับพวกขันที เกียงอุยนำนายทหาร10 คน เข้าเฝ้าพระเจ้าเล่าเซียนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พวกขันทีเห็นกิริยาเกียงอุย เกิดความกลัว ทุกคนยังจำได้ที่ขงเบ้งมีสีหน้าอย่างเดียวกันนี้ก่อนที่จะมีการชำระโทษ พิพากษาประหารชีวิตหัวหน้าขันที ในสมัยก่อนฮุยโฮ ขันที ตัวการหนีไปแอบเสียหลังพุ่มไม้ เกียงอุยถวายคำนับแล้วทูลถามว่า พระองค์เรียกเข้ามาเฝ้าด้วยมีพระประสงค์สิ่งใด ขณะที่การรบจวนจะมีชัยแก่ข้าศึกอยู่แล้ว พระเจ้าเล่าเสี้ยนตกพระทัย อึกอักมิรู้จะตอบอย่างไรทรงนิ่งเสีย เกียงอุยแค้นใจอัดอั้นพอขึ้นว่า ข้าพเจ้าทราบว่าเรื่องนี้เกิดจากไอ้ฮุยโฮมีจิตริษยาข้าพเจ้า พระองค์ก็ทรงหลงเชื่อไอ้ฮุยโฮทุกอย่าง ไม่ผิดกับเมื่อครั้ง พระเจ้าเลนเต้หลงเชื่อ10 ขันที บ้านเมืองจึงเกิดวิปริตวุ่นวายเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ข้าพเจ้าขอให้พระองค์ประหารชีวิตไอ้ฮุยโฮเสีย ประเทศชาติกับทวยราชจะได้อยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า พระองค์ก็จะเป็นใหญ่ดุจเดียวกับอดีตมหากษัตริย์ ทั้งปวง พระเจ้าเล่าเสี้ยนแย้มสวนแล้วว่า ไอฮุยโฮมันเป็นแค่ขี้ข้าตัวน้อย ใช้มันวิ่งไปมาในราชสำนัก ถึงมันอยากทำอย่างที่ท่านพูดมันก็ทำไม่ได้หรอก อย่าไปโกรธเกลียดมันเลย ข้าพเจ้าขอเสียเถอะ เกียงอุยน้อยใจเอาศีรษะโขกกับพื้นแล้วทูลว่า หากพระองค์ไม่ฟังข้าพเจ้าก็เป็นกรรมของบ้านเมือง ถ้าไม่ขจัดอายฮุยโฮเสียยุคเข็นบ้านเมือง ก็จะไม่หมดสิ้น พระเจ้าเล่าเสี้ยนตรัสว่าคนเราถ้ารักใคร สักคนก็อยากให้ผู้นั้นมีชีวิตอยู่ยืนนาน ถ้าท่านเกลียดชังใครก็คงอยากให้มันตายไปในบัดดล ขอให้ท่านเอ็นดูแก่ขันทีของข้าพเจ้าสักคนมิได้หรือ ว่าแล้วรับสั่งให้เรียกตัวฮุยโฮเข้ามา และขอขมาโทษต่อเกียงอุยเสีย ฮุยโฮโผล่จากที่ซ่อนตรงรีบเข้าไปกราบเกียงอุยร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วบอกว่าข้าพเจ้าเป็นแค่ขี้ข้าในวัง มิเคยอุกอาจวุ่นเกี่ยวกับราชการการเมือง ขอให้ท่านแม่ทัพอย่าฟังคำยุยง จากคนจากภายนอกเลย ชีวิตของข้าผู้น้อยฝากไว้กับท่านสุดแต่ท่านจะเมตตาเถิด เกียงอุยหายโกรธจึงทูลลาพระเจ้าเล่าเสี้ยนออกมาข้างนอก พบขับเจ้งจึงเล่าความให้ฟัง ขับเจ้งตกใจด้วยรู้ในอิทธิพลฤทธิเดชเทียมฟ้าของฮุยโฮกับพวกจึงเตือนเกียงอุยว่า ต่อแต่นี้ไปท่านคงมิพ้นภัยแน่ ถ้าท่านเป็นอะไรไปบ้านเมืองก็จะเป็นอันตรายด้วย เกียงอุยทหารอาชีพที่ไม่ถนัดในเชิงการเมือง จึงถามว่าแล้วท่านจะให้ข้าพเจ้าช่วยชาติ กับช่วยตัวเองให้พ้นภัย ได้อย่างไรเล่า กับเจ้งแนะนำว่าท่านควรจะเลี่ยงไปอยู่กับพวกเหมียงจงที่เมืองหลงเส ที่นั่นอุดมสมบูรณ์เสบียงอาหารสำหรับกองทัพเหลือเฟือไม่มีใครกล้าเข้าไปลองดีกับท่าน จะรบกับวุยก๊กก็ทำได้สะดวก บ้านเมืองกับตัวท่านก็จะรอดพ้นจากวิชามารการเมือง เพื่อพิทักษ์ชาติขอท่านโปรดรักษาตัวให้พ้นภัย เกียงอุยจึงมองเห็นทางรอด คำนับ ขอบคุณกับเจ้งว่า คำแนะนำของท่านมีคุณค่าดุจเครื่องทองและเครื่องเพชรก็มิปาน ว่าแล้วเกียงอุยจึงทูลลาพระเจ้าเล่าเสี้ยนไปชุมนุมกำลังที่เมืองหลงเส พระเจ้าเล่าเสี้ยนเห็นชอบด้วย ปัดปัญหาความไม่ชอบธรรมของฮุยโฮให้พ้นตัวการตัดสินใจของเกียงอุยตามคำแนะนำของขับเจ้งมองเผินๆก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการหาทางออกที่ดีต่อสถานการณ์ แต่การที่พระเจ้าเล่าเสี้ยนบริหารปกครองด้วยความอ่อนแออำนาจในราชสำนัก กับบ้านเมืองอยู่ในมือของ ขันทีฮุยโฮกับพวก จึงเข้าข่ายเจ้ากับข้ามิได้ไว้ใจ ไร้เอกภาพ ล้วนมาจากความเหลวเละของผู้นำ การปกครองจกกกที่ดำรงอยู่โดยอาศัยแต่บุญเก่าที่ขงเบ้งสะสมไว้ แค่รอวันที่จะล่มสลายเท่านั้น ฝ่ายสุมาเจียวได้รับรายงานจากเตงงายว่าเกียงอุยยกมาตั้งฐานอยู่ที่หลงเส ระดมทำการเกษตรสะสมเสบียงเพื่อมาตีวุยก๊ก จึงถือว่าเกียงอุยเป็นหนามที่ยอกอยู่ในอกของผู้นำวุยก๊ก เกียกวงที่ปรึกษาจึงว่าเกียงอุยทำศึกตามเจตนาขงเบ้ง ใช้ยุทธการขงเบ้ง เราจึงปราบมันยาก ทางที่ดีและง่ายที่สุดคือส่งคนไปลอบฆ่ามันเสีย ซุนโจยค้านว่าการลอบฆ่าคนอย่างเกียงอุยมิใช่เป็นสิ่งง่าย ทุกวันนี้เสฉวนมีจุดอ่อนที่ใหญ่กว่านี้อีก พระเจ้าเล่าเสี้ยนบริหารบ้านเมืองอย่างคนไร้ปัญญา โปรดปรานหลงไหลฮุยโฮขันทีขุนนางผู้ใหญ่ไม่เป็นอันตั้งหน้าทำราชการแผ่นดิน ต้องคอยระวังรักษาตัวมิให้ภัยมืด จากอิทธิพลการเมืองชั่วเข้ามาถึงตัว ซุนโจยยังอ่านเกม ออกว่าเกียงอุยที่ออกไปอยู่หลงเสนั้นมิใช่เกี่ยวเนื่องกับยุทธศาสตร์ทางทหาร น่าจะเป็นการเลี่ยงภัยจากฮุยโฮ ถ้าท่านส่งแม่ทัพที่มีความสามารถไปตีจกกกช่วงนี้ อาจจะมีชัยได้โดยง่าย สุมาเจียวตบมือฉาดใหญ่เห็นด้วย มองเห็นทางออกได้ชัดเจน สรรเสริญความเห็นของซุนโจยว่าประเสริฐนัก แล้วท่านเห็นใครสามารถเอาชนะเกียงอุยได้ล่ะ ซุนโจยจึงว่าเต็งงายเป็นยอดทหารยามนี้ควรเป็นแม่ทัพ และจงโฮยเป็นรองแม่ทัพ เชื่อว่าการที่คิดจะได้รับความสำเร็จ สุมาเจียวเห็นด้วย สุมาเจียวจึงเรียกจงโฮยมาพบ แล้วลองดีภูมิปัญญาว่าข้าพเจ้าอยากให้ท่านไปตีง่อกก ท่านจะไปได้ไหม จงโฮยตอบว่าท่านมิได้เตรียมไปตีง่อกกดอกท่านเตรียมจะไปตีจกกกต่างหาก สุมาเจียวเห็นจงโฮยอ่านความคิดออกจึงถามจงโฮยว่า หากจะให้ท่านไปตีจกกกท่านจะรับอาสาหรือไม่ จงโฮยควักแผนที่จกก๊กออกมาแล้วบอกว่า สถานการณ์ผู้นำที่อ่อนแอในจกก๊กจะทำให้เราชนะศึกได้โดยง่าย ข้าพเจ้าจึงเตรียมแผนที่แสดงจุดยุทธศาสตร์การเดินทัพมาเสนอท่าน สุมาเจียวพินิจดูด้วยความพอใจแล้วสรรเสริญว่า ท่านจงโฮยมีความรู้และรอบคอบ สมกับที่เป็นแม่ทัพชั้นเยี่ยม ข้าพเจ้าจะให้ท่านไป ทัพกับเต็งงายท่านจะพอใจหรือไม่ จงโฮยตอบว่าจกก๊กมีอาณาเขตใหญ่ ไพศาล อีกทั้ง เป็นทางเขาหนทางคดเคี้ยว มาก ลำธาร เราควรแบ่งหน้าที่ ออกปฏิบัติการ คนละด้านเป็นศึกกระหนาบ รบพุ่งได้สะดวกกว่ายกไปทัพเดียว จงโฮยเสนอ สุมาเจียวเพราะตัวเองไม่อยากเป็นรองแม่ทัพ ภายใต้การนำของเต็งงาย สุมาเจียวยิ่งเห็นชอบด้วย เพราะเป็นการกระจายอำนาจ มิให้กระจุกอยู่จุดเดียว จึงแต่งตั้งจงโฮยกับเต็งงายเป็นแม่ทัพมีฐานะเทียบเท่ากันให้เตรียมการยาตราทัพเข้าตีจกกก ให้พร้อมสรรพ สุมาเจียวนำเรื่องเข้าหารือในที่ประชุมเสนาบดี ขุนพลเต็งตุ้น ทวงว่าการทำสงครามกับจกก๊กเป็นเรื่องสิ้นเปลือง ยากลำบากแก่ประชาราษฎร์ดินแดนเสฉวนอยู่ไกล ภูมิประเทศกันดาร แค่เกียงอุยส่งทัพมาตีเรายังเสียทหารและอาวุธไปมากมาย เราควรจะป้องกันดีกว่าลงทุนไปรุกรานเขา สุมาเจียวได้ฟังก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้า บอกว่าข้าพเจ้าส่งกองทัพธรรมไปปราบอธรรม ไฉนท่านจึงบังอาจขัดขวางข้าพเจ้า ว่าแล้วสุมาเจียวไม่พูดพร่ำทำเพลงสั่งนำตัวเต็งตุ้นไปประหารเอาศีรษะตั้งไว้เชิงบันได ที่ประชุมเสนาบดีตกใจหน้าซีดเผือดกันหมดทุกคน ไม่มีใครกล้าพูดขัดขวางสุมาเจียว สุมาเจียวประหารคนเสร็จก็หัวเราะบอกว่าข้าพเจ้านี้มีปณิธาน จะปราบจกก๊กกับง่อก๊กให้ได้ทั้งสองแผ่นดิน เราจะเข้าตีจกก๊กก่อนแล้วเข้าตีง่อก๊กให้เหมือนน้ำไหลบ่าท่วมเมือง เวลานี้กองทัพจกก๊กอยู่แยกกระจายตามพรมแดน มีทหารเพียง 5-6 หมื่น เกียงอุยคุงอยู่หลงเส 60,000 ในเมืองหลวงมีเพียง 8-9 หมื่น ข้าพเจ้าได้ให้กำลังเต็งงาย 10,000 ไป ตรึงเกียงอุยที่หลงเสมิให้เคลื่อนย้ายไปทางไหนได้ ให้จงโฮยคุมกำลังอีก 23 หมื่นทะลวงตัดเขาชิงฐานทัพที่ฮันตง แค่นี้คนปัญญาอ่อนอย่างเล่าเสี้ยนต้องชิบหาย สิ้นชาติคราวนี้แน่นอน ที่ประชุมต่างแสดงความพอใจต่อวิสัยทัศน์การศึกของสุมาเจียว ขณะที่ศีรษะของเต็งตุ้น ฝ่ายค้าน ห้อยแขวนอยู่ที่เชิงบันได เตือนใจผู้ที่คิดคัดค้านเจ้านาย เมื่อจงโฮยรับตราตั้งเป็นแม่ทัพแล้วก็ได้แพร่ข่าวว่าจะยกทัพไปตีง่อกก ให้ทหารเกณฑ์เรือใหญ่ตามชายแม่น้ำ ทำทีเหมือนจะลำเลียงทหารไปโจมตีง่อกก จริงๆ สุมาเจียวเห็นจงโฮยเตรียมเรือก็แปลกใจ ถามจงโฮย ถึงได้ความว่าถ้าเจ้ากกรู้ว่าเราจะไปตีเขา คงต้องบอกขอกำลังจากง่อกกให้มาช่วย เราทำทีจะไปตีง่อกก ง่อกกก็จะได้ไม่กล้าแบ่งทหารไปช่วยจกกกรบ พวกเราปราบจกกกได้แล้ว เรือที่เราเกณฑ์ไว้ใช้ก็จะได้นำออกทำศึกกับง่อกกได้ทันที สุมาเจียวทึ่งในสติปัญญาของจงโฮย จึงบอกว่าท่านแม่ทัพคิดการทุกอย่างได้รอบคอบอ่านหมากได้หลายตาดีแท้ วันเคลื่อนทัพสุมาเจียวขี่ม้าไปส่งจงโฮยถึงนอกเมือง พอจงโฮยยกทัพไปแล้ว เซียวค้าคนสนิทสุมาเจียวกระซิบถามขึ้นมาว่า ท่านให้จงโฮยคุมทัพใหญ่โตไปตีจกกก ท่านคิดมุมกลับหรือไม่ว่าจงโฮยอาจจะกำเริบใช้กำลังที่มีอยู่หวนกลับมาทำร้ายท่านในภายหลังก็ได้ สุมาเจียวกระซิบตอบว่า แล้วท่านคิดว่าข้าพเจ้าไม่ได้คิดถึงข้อนี้ จนไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลยกระนั้นหรือ บทที่127จงโฮยพบขงเบ้ง ที่เต็งกุนสัน สุมาเจียวสะสมเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองการทหาร และการปกครองมาตั้งแต่ครั้งสุมาอี้บิดากับพี่ชายสุมาสูยังมีชีวิตอยู่ จนมีความเจนจัดรอบด้าน แม้แต่การแต่งตั้งแม่ทัพคุมกำลังหลายสิบหมื่นคน สุมาเจียวก็ยังแอบทำทางหนีทีไล่ไว้อย่างไม่ประมาท เมื่อเสี่ยวค้าถามเรื่องจงโฮยคุมกำลังมากมาย โดยมิได้มีขุนนางซื่อสัตย์กำกับไว้ด้วยมิกลัวหรือว่าสักวันหนึ่งเมื่อจงโฮยปราบจกก๊กสำเร็จมีอำนาจอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเอาได้ สุมาเจียวกระซิบตอบเสี่ยวค้าอีกว่าท่านมิเห็น หรือที่ประชุมเสนาบดีเมื่อเช้านี้พวกขุนนางไม่อยากให้ยกทัพไปตีจกก๊กกันเลย พวกมันขี้ขลาดตาขาวกันทั้งนั้น เราไม่อยากให้จงโฮยเสียน้ำใจจึงไม่ได้ให้ผู้ใดไปกำกับแต่สงครามครั้งนี้เราต้องมีชัยจงโฮยเป็นคนเก่งจิตใจหนักแน่นกล้าหาญเมื่อมันตีจกก๊กได้ประชาชนที่นั่นย่อมเกลียดหน้ามันอย่างที่สุด ถึงมันทรยศต่อเราประชาชนที่นั่นคงไม่สนับสนุนมัน ยิ่งพวกทหารด้วยแล้วล้วนแต่มีฐาน กับครอบครัวอยู่ที่นี่ใครอยากไปร่วมทรยศด้วยกับจงโฮยแต่ละคนอยากกลับบ้านมารับผิดชอบกันทั้งนั้น ข้าพเจ้าจึงมองไม่เห็นเหตุผลที่จะต้องไปกลัวจงโฮยทรยศ เรื่องนี้จงเก็บเป็นความลับอย่าได้แพร่งพรายให้ผู้อื่นรู้เป็นอันขาด ฝ่ายจงโฮยกทัพมาถึงกลางทางเรียกประชุมนายทหาร80คนเพื่อมอบหมายหน้าที่ให้มีผู้นำกองหน้าอาสาไปซ่อมสร้างสะพานขุดอุโมงค์ ตัดช่องเขาเพื่อสะดวกในการเข้าตีเมืองฮันตง เขาหงีรับอาสาทุกคนก็เห็นด้วยเพราะเขาหงีเป็นลูกชายของอดีตทหารเสือวุยก๊กเขาทู จงโฮยสั่งให้ทำจนสำเร็จ หาไม่จะเอาโทษตามบทพระอัยการศึก เขาหงีรับคำแล้วคุมทหารเดินทางไปปฏิบัติการทันที ฝ่ายเกียงอุยเมื่อได้ข่าวศึกประชิดรีบมีใบบอกเข้ามาพระนครจกกก พระเจ้าเล่าเซียนได้รับใบบอกเกียงอุยขณะที่กำลังเสวยน้ำจันทร์อยู่กับฮุยโฮจึงถามว่าเกียงฮุยบอก ข่าววุยก๊กให้เต็งงายกับจงโฮยยกทัพมาโจมตีเรา จะทำอย่างไรดี ฮุยโฮทูลว่าพระองค์อย่าได้ใส่พระทัยกับรายงานเกียงอุยนักเลย วุยก๊กไม่กล้ายกทัพมาตีพวกเราหรอก เกียงอุยมันอยากยกตัวเองสร้างความสำคัญ กับหาความชอบให้กับตัวเองจึงแกล้งทำข่าวนี้ขึ้น ถ้าพระองค์ไม่เชื่อข้าพเจ้าจะเรียกคนทรงมาตรวจชะตาบ้านเมือง เมื่อพิธีหญิงถูกร่างทรง พระเจ้าเล่าเสี้ยนจึงถามเจ้าแม่คนทรงว่าข้าศึกยกมาตีประเทศของเราเป็นอย่างไร คนทรงบอกว่าอย่าได้ทรงวิตก จงทรงพระสำราญต่อไปเถิดวุยก๊กนั้นจะแพ้ภัยตัวเองอีก 2-3 ปี จะเข้ามาอยู่ภายใต้ขอบขันธสีมาของพระองค์แล้ว พระเจ้าเล่าเสี้ยนทรงเชื่อคำทำนายของคนทรง จึงมิได้มีกระแสรับสั่งตอบเกียงอุย ตั้งแต่วันนั้นมีใบบอกข่าวศึกเข้ามาฮุยโฮขันทีก็จะเก็บเสีย มิได้นำขึ้นถวายทอดพระเนตร พระเจ้าเล่าเซียนจึงทรงเพลินกับความสุขสำราญทุกวันคืนหลงด้วยนางสนมกรมในมิได้นำพาออกมาราชการแผ่นดินเลย บรรดาขุนนางที่มีสติปัญญาเคยทำราชการมาเก่าแก่ ต่างหมดกำลังใจ เอาตัวออกห่าง บรรดาขุนนางเสนาบดีมีแต่คนใหม่ไร้ปัญญาไร้ประสบการณ์ แต่ละคนล้วนแต่อยู่ภายใต้การบงการของฮุยโฮทั้งสิ้น พระเจ้าเล่าเซียนมิได้ล่วงรู้ถึงปัญหามิได้มีจิตสำนึกแม้แต่น้อยว่าบ้านเมืองกำลังจะเข้าสู่วิบัติหายนะ ฝ่ายเขาหงีคุมกำลังสร้างถนนสะพานไปถึงเมืองลำเต๋ง พาทหารเข้าโจมตีหักด่าน ล่อซุนผู้รักษาด่านรู้ตัวอยู่แล้ว ใช้ไม้หน้ากลระดมยิงทหารเกาหงีล้มตายเป็นอันมาก จงโฮยจึงขี่ม้าออกมาตรวจแนวรบ ทหารในด่านเห็นจึงระดมยิงด้วยหน้าไม้กล จงโฮยตกใจขับม้าถอยหนี พอข้ามสะพานเท้าม้าที่ขี่ถลำลงไปในร่องสะพาน ล่อซุนขับม้าออกจากด่านตรงเข้าไปจะทำร้ายจงโฮย ซุนไคทหารจงโฮยใช้เกาทันยิงถูกล่อซุนโดนที่สำคัญตกม้าตาย เมื่อสิ้นผู้นำ ด่านลำเต๋งจึงระส่ำระสาย จงโฮยให้ทหารเข้าโจมตี จนยึดด่านลำเต๋งไว้ได้ งานนี้ซุนไคได้รับความดีความชอบเลื่อนขึ้นมาเป็นองครักษ์ ได้ม้าเสื้อเกราะเป็นรางวัลที่ฆ่าล่อซุนตาย ช่วยชีวิตแม่ทัพเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด จงโฮยจึงให้เอาเขาหงีมาพิจารณาโทษสร้างสะพานมีร่องจนทำให้ม้าถลำติดช่อง ถ้ามิได้ซุนไคมาช่วยคงต้องเสียชีวิตเป็นแน่แท้จงโฮยจึงใช้บท พระอัยการศึกสั่งประหารชีวิตเกาหงี นายทหารทั้งปวงช่วยกันร้องขอชีวิตแต่จงโฮยยืนยันว่านี่เป็นยามศึก ถ้าไม่ปฏิบัติตามบทอัยการศึกกองทัพย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ เกาหงีจึงถูก ตัดศีรษะประจานไว้ บารมี พ่อเขาถูยิ่งใหญ่แค่ไหนในอดีตก็มิอาจช่วย ชีวิตลูกไว้ได้ จงโฮยจึงเดินหน้าต่อ ยกไปประชิดด่านแฮเบงกวน หูเหยียมเป็นนายด่าน มีเจียวสีเป็นผู้ช่วย จงโฮยยกม้ามาท้ารบ เรายกกองทัพมา10,000ถ้าพวกท่านยอมแต่โดยดีเราจะให้ความดีความชอบยิ่งกว่าที่พวกเจ้าจะได้รับในเวลานี้ ถ้าไม่ยอมแพ้สู้รบกับเรา เราจะไม่ไว้ชีวิตผู้ใดไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือเป็นก้อนกรวด จะต้องตายทั้งสิ้น หูเหยียมได้ยิงดังนั้นก็บันดาลโทสะ สั่งเจียวสีให้รักษาค่ายและนำทหาร 3,000 ออกโจมตีจงโฮย จงโฮยสู้ไม่ได้ก็ขับม้าหนี หูเหยียมไล่ตาม จงโฮยจึงสั่งทหารตีกระนาบ หูเหยียมเกรงว่าจะเสียที จึงถอยทหารออก กลับค่ายแต่พอถึงหน้าค่าย เห็นธงทิวของวุยก๊กปลิวสะบัดบนกำแพงเมืองแทนธงของจกกก ขณะที่กำลังตกตะลึงอยู่นั้นเจียวสีร้องตะโกนจากบนกำแพงเมืองบอกหูเหยียมว่าข้าพเจ้าเปิดประตูเมืองยอมแพ้เขาไปแล้วท่านจงออกไปให้พ้นจากที่นี่เถิด หูเหยียมแทบไม่เชื่อหูกับตาตัวเองว่าเจียวสีกลายเป็นคนทรยศต่อชาติแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงหันมาสู้กับทัพจงโฮยอีก ทหารของหูเหยียมตายไปทีละคนสองคนดุจใบไม้ร่วง จนไม่มีทหารเหลืออยู่ จึงร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า เกิดเป็นคนรับใช้เป็นข้าของจกกกตายเป็นผีกูก็จะเป็นผีจกกกตลอดไป แล้วหูเหยียมก็เอาทวนแทงตัวเอง จนถึงแก่ความตาย จงโฮยจึงเข้ายึดด่านแฮเบงกวน ยึดได้เสบียงอาหารกับอาวุธมากมาย จึงให้กองทัพพักอยู่ที่ด่านให้ทหารหายเหนื่อยหนึ่งคืน ในคืนนั้นจงโฮยกับทหารมิได้หลับนอนเลย ได้ยินเสียงคนอื้ออึงอยู่นอกค่ายมิได้ขาด จงโฮยคิดว่าทหารจกกกยกมา ลุกขึ้นไปดูรอบๆหอรบก็ไม่เห็นมีอะไรเสียงนั้นกลับเงียบหายไปแต่พอกลับเข้านอนเสียงเหล่านั้นก็ดังขึ้นอีกเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งคืน จงโฮยจึงให้กองทัพพักแรมอีกหนึ่งคืน ขึ้นมานำทหารออกสำรวจทั่วบริเวณ เห็นยอดเขาลูกหนึ่ง มีหิมะปกคลุมขาวแต่มีเมฆดำแผ่คลุมอยู่จึงถามคนนำทางว่า เขาลูกนั้นชื่ออะไร คนนำทางบอกว่าเต็งกุนสัน ถิงจวินซาน หรือเขาหยุดทัพ แฮหัวเอียนถูกฆ่าตายอยู่ที่เขาลูกนี้ จงโฮยเจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่ตีนเขาเต็งกุนสัน ลมพัดผงคลี จนมืดทั่วบริเวณคล้ายกับทหารม้ากองใหญ่เคลื่อนเข้ามาโจมตี ทุกคนยืนยันว่าเป็นกองทหารผี เพราะพอเข้ามาใกล้แล้วภาพเหล่านั้น หายตามลมไปหมด จงโฮยจึงเรียกเจียวสีมาถาม ที่เขาเต็งกุนสันมีศาลเจ้าหรือสิ่งใดอยู่บ้างหรือเปล่า เจียวสีตอบว่าไม่มีศาลเจ้ามีแต่ฮวงซุยที่ฝังศพขงเบ้งแห่งเดียว จงโฮยจึงรำพึงว่าเมื่อเป็นเช่นนี้คงเป็นผีขงเบ้งมาหลอนหลอกอย่ากระนั้นเลย เราต้องไปเซ่นไหว้ตามธรรมเนียม ให้เป็นสิริมงคลแก่กองทัพ รุ่งเช้าจงโฮยนำเครื่องเซ่นดอกไม้ธูปเทียนไปเยี่ยมฮวงซุยที่ฝังศพขงเบ้ง จงโฮยก้มกราบคำนับขงเบ้ง ฆ่าวัวตัวผู้สังเวยดวงวิญญาณพอทำพิธีเสร็จพายุที่ดังอื้ออึงพลันสงบเมฆดำอันตรธานหายไป ลมพัดเย็นโชยมา ฝนที่โปรยปรายยิ้มยิ้มก็หยุด ท้องฟ้าโปร่งใส จงโฮยเห็นดังนั้นก็มีความยินดี คำนับลาศพของเบ้งแล้วกลับมายังค่ายที่ด่าน คืนนั้นลมพัดเย็นเข้ามาในห้องจงโฮยหลับฝันเห็นชายคนหนึ่งแต่งกายเป็นเต้าหยินรัด ประคตดำ มือถือพัดขนนก หน้าตาผ่องใสแววตาโศกเศร้าแต่กิริยางามสง่าดุจเทพ เดินเข้ามา จงโฮยจึงถามว่าท่านคือใคร มาหาข้าพเจ้าด้วยประสงค์อะไร ชายผู้นั้นตอบว่าข้าพเจ้ามาขอบใจที่ท่านอุตส่าห์ไปเยี่ยมข้าพเจ้าเมื่อเช้านี้ มาเพื่อบอกท่านว่าพระเจ้าเล่าเสี้ยนกับราชวงศ์ฮั่นนั้น ถึงแก่วาระดับสูญแล้ว ใครก็มิอาจจะฝืนลิขิตฟ้าได้ แต่ปวงอาณาประชาราษฎร์เป็นผู้สมควรได้รับความกรุณาปราณี เมื่อท่านผ่านด่านนี้ไปแล้ว ขอจงงดเว้นอย่าฆ่าอย่ากระทำทารุณแก่ประชาชนเลยข้าพเจ้าขอร้องท่านเพียงแค่นี้ ว่าแล้วชายผู้นั้นก็หายวับไป จงโฮยตกใจตื่นแน่ใจว่าชายที่ตนเห็นในฝันนั้นหาใช่ใครอื่นที่ไหนไม่ จะต้องเป็นขงเบ้งมาเยี่ยมเป็นแน่ จึงขนลุกซู่ด้วยความพิศวงมหัศจรรย์ ไม่นึกฝันมาก่อนจะมาพบดวงวิญญาณขงเบ้งที่เขาเต็งกุนสัน อย่างเป็นจริงเป็นจัง เยี่ยงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังทุกวันนะครับ 6:30 ครับท่านตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรอยู่ก็ตาม จะเป็นการออกกำลังกายอยู่จิบกาแฟอยู่ก็ฟังไปได้เพราะว่าเอาแค่เสียงท่านก็ติดตามได้แล้วหรือถ้าหากท่านฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังได้ครับ แค่สมัคร subscribe หรือติดตามสุทธิชัยไลฟ์เท่านั้นท่านก็จะสามารถย้อนฟังได้ตั้งแต่ตอนแรกตอนไหนว่างเมื่อไหร่ฟังได้ตลอดและท่านฟังแล้วท่านส่งลิงก์ไปให้กับเพื่อนๆคนที่ท่านรักเคารพและอยากให้ได้ฟังสิ่งดีๆด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยไลฟ์นะครับสวัสดีครับ